สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง ช่วงนี้เป็นฤดูฝนวันนี้ผมจะทำการ ตัดแต่ง ใบกล้วย ซึ่งช่วงนี้มันดูเหมือนรกๆ เพราะว่า มันมีพายุมีลมมาทำให้ใบหัก ทำให้มีใบ โดนกระแสลมเป็นริ้วเป็นหักเป็น เหมือนรกมาก วิธีที่จะช่วย ไม่ให้เกิด ตายพาย ไม่ให้เกิดพวกแมลง พวกสัตว์ต่างๆมาอยู่กับกอกล้วยที่มันใบมันรกๆก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเพราะว่ามันจะทำให้แสงแดด ส่องถึงโคนต้นกล้วย แล้วก็ อากาศมันจะโปร่ง มีลม พัดทำให้ไม่เป็นที่อยู่ของแมลงของสัตว์ต่างๆ ซึ่งของผมทำไมผมปล่อยให้มันรกอย่างนี้เพราะว่า กล้วยพันธุ์นี้ผมว่าน่าจะเป็น พันธุ์ราชบุรี50หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับต้นสูงมากแล้วก็ เครือเขาใหญ่หวีเยอะ แต่ลำต้นเขาก็สูงด้วยก็ ผมคือง่ายๆมีดที่ผมมีอยู่มันตัดไม่ถึงแต่วันนี้ผมได้ทำการต่อโดยด้ามไม้ไผ่แล้ว ผมจะทำการตัดแต่งช่วงนี้ ให้มันดูดีเดี๋ยวมาดูตอนที่ผมตัดแต่งเสร็จครับ แล้วก็จะพาไปชมอย่างอื่นด้วย ลูกน้องผมก็เหมือนเดิมครับเสียงดังมาเข้า คลิปเหมือนเดิมครับ <laughs> ได้ยินเสียงผมพูดในคลิปเมื่อไหร่เขาก็จะ มาทักทาย เพื่อนๆของผมพี่ป้านาอาในช่องของผมนะครับก็ฝากด้วยนะครับติดตามช่อง น้อยๆให้กำลังใจน้องๆ ตอนนี้เหลือแค่3ครับ น้องคนสุดท้องน้องล่าสุดน้องเต๋อเขาได้จากพวกเราไปอยู่ดาวแมวแล้ว ก็ผมเสียใจไปเป็นหลายอาทิตย์เลยครับ <laughs> ก็รอติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ตัดแต่งเพราะว่า มันค่อนข้างจะทะลักทุเลต้นมันสูงด้วยผมก็ต้องใช้บันไดนะฮะ ปีนขึ้นไปช่วยด้วยแล้วก็ใช้ ด้ามไม้ไผ่ที่ต่อกับมีดช่วยด้วยก็ เป็นวิธี การ คือไม่ให้มัน ติดเชื้อโรคในช่วงฤดูฝนนะครับ ซึ่งก็เป็นวิถีของคนปลูกกล้วยอยู่แล้วนะครับก็เป็นวิธีง่ายๆผมก็จะไม่ถ่ายให้ดูแต่ผมก็ จะได้ใบกล้วยใบอะไรมาทำเป็นปุ๋ยให้มันสะสมอยู่บนพื้นดินของผมต่อไปก็รอติดตามชมนะครับ นี่คือสภาพหลังจากที่ผมตัดแต่งกิ่ง ได้พอประมาณนะครับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าต้นสูงมาก เหมือนที่ผมบอกผมใช้บันไดแล้วก็ไม้ไผ่ที่ต่อด้ามมีดก็ได้ประมาณนี้ ดูโล่งกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ดูโล่งกว่าเดิมเยอะวันนี้ผมก็ทำได้แค่ครึ่งหนึ่งของต้นของโซนนี้ครับ เพราะว่ากอเขาใหญ่มากแล้วก็มีลำต้นเยอะ บางท่านก็ อาจจะ คือ ไม่เหมือนตามที่สวนของท่านอื่นที่เขาจะไว้ ต้นกล้วยน้อยต้น แต่สำหรับผมไว้คือ ผมขยายหน่อแต่ว่าขยายในส่วนที่มัน น้อย เพราะว่า คือจุดประสงค์ผม ไม่ได้ทำเพื่อที่จะค้าขาย ผมอยากจะ ทดลองดูว่าถ้าผมไว้หลายๆต้น ภายในกอเดียวกันมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการ ออก ผลไหม ผลมันจะเล็กลงกว่าเดิมไหมอัตรา ซึ่ง มาสังเกตดูกอนี้ครับ ก็ตอนนี้เขาก็จะมี2เครือ ภายในชุดเดียวกัน น่าจะออกเครือที่3ภายในไม่ช้านี้ก็กำลังเครือมันกำลังเขาเรียกอะไรช่วงบนกำลังเหมือนคนท้อง มันมีใบที่คลุมเครือกล้วยออกมาแล้ว กอนี้ก็น่าจะมี3หวี ผมเท่าที่สังเกตดูหวีเขาก็ คือมีจำนวนหวีเท่าเดิมบางหวีก็9บ้าง11บ้าง13บ้างแล้วแต่ผมว่าก็ได้อัตราที่ ผมว่าก็ยังเหมือนเดิมอันนี้เป็นชุดที่2ครับ สังเกตดู เนี่ย ผมก็จะ ตัดแต่งประมาณนี้ให้โล่งๆดึงใบแห้งเศษใบแห้งตามกอกล้วยเขาออกให้หมด เพราะว่าถ้าท่านปลูกต้นกล้วยท่านจะสังเกตตรงกาบของลำต้นเนี่ย ในส่วนที่ใบเขาเหี่ยวและเวลาเราปาดกาบกล้วยมามันจะมีน้ำขังตรงกาบตรงนั้น ไอ้นั้นคือแหล่งสะสม คือความชื้นโดยที่เกินจำเป็นจะทำให้เกิดเชื้อราในจุดนี้ ก็เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ ผมก็จะตัดให้มันโล่งและโปร่งไปเลย เนี่ยท่านจะสังเกตดูบางต้นเขาก็เพิ่งออกปลี บางต้นก็ออกเครือมาแล้วอันนี้คือกอเดียวกันกอที่2โซนนี้ มาดูกอนี้ครับกอนี้จะช้ากว่า จะช้ากว่า กออื่นเพราะว่า ท่านมาดูเครือนี้ครับ เครือนี้เพิ่งเป็นชุดแรกที่ออกเครือ ที่ออกเครือ คือช้าไปปีกว่า ก็ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่า หลังจากที่ผมตัดไปแล้ว ก็มีรางวัลให้ครับ น่าจะเริ่มสุกแล้ว เห็นเหลืองๆไหมครับ มันมีผลสีเหลืองออกมาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะมาตัดเครือนี้ไป ไว้รับประทานต่อไป ผมไม่แน่ใจว่าที่ผมเคยลงคลิปมาครั้งหนึ่งอะ ผมไม่รู้พันธุ์เนี้ย ปกติมันจะต้องเป็นสีน้ำเงินเข้มแล้ว มันถึงว่าแก่เต็มที่แต่ผมสังเกตดูสองรอบแล้ว รอบที่แล้ว มันออกเป็นเหลี่ยมๆเหมือนผลมันยังไม่ตึงเท่าไหร่ ผมก็นึกว่ายังแก่ไม่เต็มที่แต่มันก็สุก ผมมาสังเกตดูรอบนี้ก็เหมือนกัน ผลมันเหมือนไม่ค่อยสุกไม่เหมือนพูดผิดเหมือนว่าไม่ได้ค่อยแก่เต็มที่ แต่มันก็สุกแล้ว ก็เลยงงว่ามันต้องหรือมันคนละสายพันธุ์ผมไม่แน่ใจแต่ว่า เดี๋ยวผมจะลองรอให้มันสุกอีกสักลูกสองลูกเดี๋ยวผมก็จะตัดละ ใบที่ผมตัดก็จะประมาณนี้ครับ ผมก็ จะตัดสับเป็นชิ้นเล็กๆบ้างไม่สับบ้างวางมาเป็นเนี้ย ให้มันคลุมต้นไม้ใบหญ้าของผมหญ้ามันก็จะแห้งเนี่ย ต้นไม้ของผมมีมะกอกน้ำมีมะกรูดมีพริกมีมะเขือ เนี่ยมะกอกต้นนี้ผมก็ มันออกลูกตั้งแต่ซื้อต้นพันธุ์มาแล้ว คือเขาออกลูกจนจะงอจะหักแล้วผมก็หวาดเสียวเหมือนกันแต่ก็ลองดูว่าเขาจะ ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถจะเก็บมาทานได้หรือยังเพราะว่า ก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์เหมือนกันสำหรับเรื่องมะกอก ก็คือว่าจะซื้อมาปลูกไว้ประดับสวนแต่ก็ให้ผลผลิต ไวเหลือเกิน ปลูกมาสองต้นก็ เขาก็ออกดอกตั้งแต่ซื้อมาแล้ว ลองดูมันก็ไวดีเหมือนกันเป็นต้นที่เขาต่อกิ่งมาให้ ก็โอเคเลยในระดับหนึ่ง สำหรับโซนนี้ก็ วันนี้ผมได้ครึ่งหนึ่ง ได้แค่นี้ผมก็พอแค่นี้ก่อน วันนี้ผมก็ได้มีวัตถุดิบ ไป ทำอาหารแล้ว วันนี้ผมเก็บปลีกล้วยที่ เขาไม่ออกเป็นหวีแล้วผมก็จะ ตัดและเอาไปประกอบอาหาร สำหรับ ปลีกล้วยก็แล้วแต่ท่านนะครับจะตัดแบบไหนแล้วแต่วิธีของท่าน จะเก็บเอาไว้อะไรก็ ไม่เป็นไรแต่ผมจะตัดไปประกอบอาหารนี่แล้วผมชอบมาก ทานแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยครับไปแกงข่าไก่ แกงเป็นแกงส้มก็ได้หรือไปเป็นผัดแต่แม่ยายผมก็ชอบทำเป็น เหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะเป็น เหมือนกับมันเป็นทอดอ่ะเป็นชิ้นๆเป็น เหมือนมันทอดอ่ะ ประมาณนั้นก็อร่อยดีครับ มีน้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆหวานๆก็โอเคเลย ทำเป็นกับข้าวด้วย ก็นี่คือประโยชน์ของกล้วยครับใช้ประโยชน์ได้เยอะทั้งลูกทั้งปลีทั้งใบ ทั้งหน่อไว้มาทำจุลินทรีย์อะไรแล้วแต่ท่านจะออกไอเดียแล้วแต่ท่านจะทำ ก็คือ เป็นพืชของเรียกอะไรนะเป็นพืชของ มือใหม่ที่เริ่มต้นทำเกษตรก็จะมีกล้วยเป็น คืออะไรเป็นพืชพี่เลี้ยงอันดับแรกเลยที่ปลูกกัน เพราะปลูกง่ายสุดแล้ว พอมันเนี่ย เห็นไหมของผมจะเป็นป่ากล้วยแล้ว ต่อไปเนี้ยถ้าผมจะปลูกต้นไม้อะไรผมก็ปลูกได้เลยครับเหมือนลองไปดูในคลิปผมอีกคลิปหนึ่งที่ผมบอกว่าที่มันข้อผิดพลาดเกี่ยวกับการปลูกกล้วยสำหรับมือใหม่ตอนที่ผมทำตอนแรกอ่ะ แต่ตอนเนี้ยผมได้พี่เลี้ยงจริงๆแล้วผมก็จะมีต้นไม้มาปลูกเสริม ผมก็จะปลูกห่างออกมา เหมือนน้อยหน่าต้นเนี้ยก็ห่างประมาณ2 เมตรกว่าละ เขาก็เจริญเติบโตดีก็ได้ร่มได้อะไรบ้าง เนี่ยน้อยหน่าโซนพวกเนี้ย ผมก็จะปลูกห่างประมาณ2 เมตร แต่ไอ้ต้นที่ละมุดพวกอะไรที่ผมปลูกที่มาปลูกผมก็กล้วยตอนแรก ตอนนี้เขาก็โดนกล้วยเบียดไปบ้างแล้ว ผมก็แก้ไขไปบ้างแล้วบางต้นผมก็ปล่อยให้เขาสู้กล้วยไปเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ มาดูวิธีการดูแลต้นกล้วยในหน้าฝนเบื้องต้นครับสำหรับใครที่เริ่มต้น ทำโคกหนองนาใหม่ๆพืช อย่างแรกเลยที่ปลูกก็คือกล้วย แล้วก็วิธีรักษาก็ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ ก็วิธีง่ายๆขอให้ดูแลเขาสักนิดหนึ่งสำหรับผมก็ผมปล่อยไว้เยอะเกินไปดูมันก็เลยรกๆไปหน่อย อีกจุดประสงค์หนึ่งที่ผมปล่อยให้รกเพราะว่า เดี๋ยวผมจะถ่ายดูนะท่านเห็นว่าแปลงข้างๆผมเขากำลังทำ น่าจะเป็นข้าวโพดป่ะเขาก็จะฉีดยาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยผมก็จะได้ใบกล้วยเนี่ยแหละในการป้องกันไม่ให้มันพัดเข้ามาในสวนผมเยอะเกินไป แต่ก็มีบ้างก็ไม่เป็นไรอยู่แปลง เคียงข้างกันก็ตามนั้นไม่เป็นไรครับก็วิถีใครวิถีมัน นี่ไงปีกล้วยก็สวยงาม ก็วันนี้ได้กับข้าวแล้วหลังจากที่ตัดเสร็จ โซนฝั่งนี้ก็รอต่อไปพรุ่งนี้ครับ รู้สึกจะรกหน่อยฝั่งนี้ก็จะมีเครือบวบขึ้นไปด้วย ก็ผมก็จะเอาออกบางส่วน เพราะว่ามันได้ให้ผลแล้วก็ผมได้ต้นพันธุ์มาแล้วหลายลูกแล้ว เป็นบวบพันธุ์ใหญ่ แปลงนี้ก็เป็นแปลงมันต่างๆ 3-4 อย่าง แล้วก็แปลงกล้วยแปลกของผมแถวนี้ ปลูกไว้ 9 ต้น ผลปรากฏว่ามันตายไป 1 ต้น เพราะว่าช่วงหน้าแล้งผมดูไม่ทัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะลงหอมแดงไว้ ก็รอติดตามผลงานต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับการดูแลต้นกล้วยในฤดูฝน ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ